วิธีการรีดเทปด้วยเครื่อง HOTAIR แล้ววันนี้เราจะมาเตรียมอุปกรณ์ในการทำงานนะครับ เนาะเราจะมีกระดานยาว สำหรับ ไว้ใส่ปลายแขนปลายขา กระดานสั้น เพื่อไว้สำหรับในการตั้งในการ รีดเทป ว่าจะเริ่มจากจุดไหนถึงจุดไหนนะครับเหล็กคลิปในการตัด ปลายเทป เนาะ ตั้งลมเนาะลมบาร์หรือลมเพื่อ ที่จะปรับในการกระแทกของล้อในตัวนี้ ลมตัวนี้เราจะตั้งไว้อยู่ที่4 บาร์ ครับ พอเรา ตั้งเกจวัด แรงดันลมของเครื่องเรียบร้อยแล้วคือจะเปิดวาล์วให้สุด ครับเปิดวาล์วให้สุดเพื่อที่ลมจะระบายออกมาเยอะที่สุด แล้วเราก็จะมาทำการเปิดเครื่อง พอเราเปิดเครื่อง มันก็จะแสดงผลหน้าจอจะใช้ในส่วนของภาษาอังกฤษก่อนนะครับเนาะ เราก็จะเปิดตัวนี้เป็นระบบควบคุมของ อุณหภูมิความร้อน วิธีการทำงานของเครื่องจักร ไม่ว่าจะเป็น speed หรือว่าการเพิ่ม speed ลด speed นะครับ พอเราเปิด เครื่องนี้เราจะตั้งไว้อยู่ที่300นะครับตัวนี้เราจะรอให้เครื่องเซตอุณหภูมิให้ถึง300เนาะ แล้วเราก็จะตั้งค่าอุณหภูมิในค่าที่เราต้องการ อย่างเช่นเทปสกรีนเทป P5000 ตามสเปคของเทป ครับอุณหภูมิมันก็จะขึ้นแบบนี้ เราจะต้องรอให้อุณหภูมิให้ถึง300ก่อนแล้วเราถึงจะปรับสเปคของอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ตามสเปคของเทปที่เราต้องการ ครับพออุณหภูมิได้ที่300เนาะเราก็จะทำการตั้งอุณหภูมิที่ต้องการนะครับอย่างเช่นนี้เราจะยกตัวอย่างการตั้งอุณหภูมิของเทปสกรีนนะครับ เทปสกรีนนั้นจะตั้งอยู่ที่550นะครับเนาะ ส่วนตัวนี้เราจะปรับขึ้นทีละ150ครับ เราจะไม่ปรับทีเดียวถึง550เลย เพราะว่าถ้าหากว่าเราปรับทีเดียวถึง550กระแสไฟที่มันจ่ายเข้าไปจะจ่ายค่าที่มันสูงขึ้นและจะทำให้ ตัวทำความร้อนนั้นฮีทสูงเกินไปนะครับจะทำให้ตัวทำความร้อนในเครื่องขาดได้นะครับ เราจะตั้งไว้ที่ เพิ่มไปอีก150องศาหรือ450ก่อนนะครับ ตัวนี้เราตั้งค่าไว้เราจะรอประมาณ3นาทีนะครับให้ตัว ทำความร้อนเพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะครับเนาะ การปรับค่าการทำความร้อนตัวนี้จะเป็นการหมดการปรับค่าขึ้นลงของเครื่อง ทำความร้อนนะครับพอเราตั้งอุณหภูมิได้ที่450เราก็จะปรับขึ้นให้มันถึงอยู่ อีก550องศานะครับเนาะจะกดปุ่มตัวนี้ ให้มันขึ้นเป็น 5P เหมือนเดิม แล้วเราก็ปรับ อุณหภูมิขึ้นนะครับให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการอยู่ที่550องศา ครับแล้วก็ปรับ เราก็จะรออุณหภูมิให้ขึ้นอยู่ที่550องศานะครับ การหมุนของล้อนะครับจะเหยียบจากเท้าขวานะครับเนาะ เท้าขวาตรงฟุตสวิตช์ตัวนี้ นะครับเหยียบเท้าขวาปุ๊บ ล้อจะทำการหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ เหยียบเท้าซ้ายจากฝั่งซ้ายนะครับของสวิตช์นะครับ การกระแทกของล้อนะครับ นี่แบบนี้นะครับเนาะ การขึ้นลงของล้อนะครับจากเท้าซ้ายนะครับหน้าจอตรงนี้จะบอกถึง speed ความเร็วของ ล้อนะครับตัวอย่างเช่นเครื่องจักรตัวนี้นะครับจะตั้งไว้ที่ 3.5 นะครับตามค่ามาตรฐานเราเหยียบเท้าซ้ายลงนะครับเราต้องการให้ ท่อความร้อนตัวนี้จะเป็นท่อความร้อนนะครับท่อความร้อน เพื่อที่จะส่งเป่าความร้อนผ่านหน้าเทปนะครับตัวนี้ถ้าหากว่าเราเหยียบเท้าซ้ายเสร็จ แล้วเราคาเท้าซ้ายไว้นะครับเนาะคาไว้ ก็จะไม่ยกขึ้น นะครับ เราก็เหยียบเท้าขวา ไปนะครับท่อความร้อนก็จะเบี่ยงนะครับเพื่อที่จะมาสัมผัสกับเทปนะครับ เป่ากับหน้าเทป ครับ พอเราหยุดเราก็จะหยุดจากเท้าขวาก่อนนะครับ ปลายท่อก็จะสะบัดกลับไปแล้วเราก็จะหยุดยกเท้าซ้ายขึ้น เพื่อที่ล้อจะยกขึ้นนะครับ ส่วนค่าลมตัวนี้นะครับถ้าหากเราตั้งค่าลมความร้อนได้ที่ ตามที่เราต้องการเสร็จนะครับมันจะมีการปรับค่าลมตามค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ตัวนี้เราจะปรับอยู่ 3.5 รอบ นะครับ3 รอบครึ่งนะครับในการหมุนนะครับ เพื่อที่เราจะปรับลมตามที่ต้องการนะครับนี่คือ1รอบนะครับ แล้วก็2รอบนะครับ แล้วก็3รอบ แล้วก็อีกครึ่งรอบนะครับ อีกครึ่งรอบก็จะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะปรับ แรงลมในการที่เป่าออกจากหน้าท่อ ตัวนี้นะครับเนาะ ครับ ก่อนที่เราจะทดลองในการทำงานจริงครับ เราจะต้องใช้ผ้าเทสก่อนในการเทสนะครับ เพื่อ ป้องกันการไหม้หรือการสูญเสียของชิ้นงานนะครับเนาะเราจะทดลองจากผ้าเทส ก็ ทำการวอร์มล้อก่อนนะครับแบบนี้ ประมาณ2 นาทีนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำงานจริงๆนะครับ เราต้อง ใช้เศษผ้านะครับ ในการทำงานนะครับ ทดลองไปก่อนนะครับเนาะ แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเครื่องนี้นะครับ เราจะใช้การทำงานจากปลายขานะ เราจะแบ่งแยกในส่วนการทำงานของเครื่องแต่ละเครื่องชนิดผ้า ของแต่ละเครื่องนะครับ ที่สามารถทำได้นะครับเนาะ อย่างเช่นเครื่องนี้จะเป็นการทำงานของปลายขา วิธีการทำงานนะครับ1กระดานยาวตัวนี้นะ เราจะใช้สอด เข้าไปตรงปลายขานะครับ จะไม่สอดจนลึกเกินไป นะครับและก็ไม่สั้นเกินไป ถ้าหากว่าเราสอดลึกเกินไปนะครับ จะไม่มีพื้นที่ในการจับงานนะ ไม่มีพื้นที่ในการจับกระดาน หรือสั้นเกินไป อาจจะทำให้ปลายกระดานหลุด จากรอยที่เราต้องการนะครับ รอยมาร์ค ตรงนี้ แล้วเราก็สอดปลายขาเข้าไปนะครับ ปรับผ้าหรือ ทำการขยายผ้าให้ได้ระดับ และเรียบนะครับ พื้นผิวของผ้าจะไม่ขรุขระหรือย่น เนาะ เราจะทำให้ผ้าเรียบนะครับ แล้วก็ใช้กระดานตัวเล็กในการวาง ระดับที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้เราต้องการอยู่ที่10 เซนนะครับ วัด จากไม้บรรทัดลงมา10 เซนแล้วเราก็จะมาร์กไว้ เราจะใช้กระดานตัวเล็กตัวนี้ในการ ขึ้นเทียบกับระดับที่เราทำนะครับ เพื่อป้องกันการ เลยหรือไม่ถึงนะครับเนาะ แล้วเราก็เหยียบเท้าซ้ายลงไป กระดานตัวนี้จะอยู่ขนานกับเส้นที่เรามาร์กนะครับ พอเราเหยียบลงไปแล้วปุ๊บเราจะเหยียบค้างไว้ แล้วจะทำการเหยียบเท้าขวา ตอนที่เราจะเหยียบเท้าขวานั้นผ้าตัวนี้จะไม่ยกสูงแบบนี้ นะครับ เพราะว่าจะทำให้ท่อที่เป่าความร้อนมาโดนตรงเทปตรงนี้ สัมผัสกับผิวผ้านะครับทำให้ผ้าไหม้เราจะกดผ้าลงแบบนี้นะครับ แล้วใช้สองมือซ้ายขวาประคอง นะครับ แบบนี้ จนสุดปลายขาแล้วก็จะหยุดไว้ พอเราหยุดเราจะใช้ปลายกรรไกรนะครับ ตัด เส้นเทปให้ชิดกับขอบผ้าแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัดลงไป พอตัดลงไปเสร็จปุ๊บเราจะใช้ล้อในการกระแทกปลายขาแบบนี้ เพื่อป้องกันเทปที่มีความร้อนอยู่นั้นยกขึ้นมานะครับ ส่วนปลายที่เรา mark เราก็จะถอดกระดานเล็กออก แล้วก็จะจับเทป นะครับ ให้อยู่ในเส้นขนาดนี้ แล้วก็ตัด เทป วิธีการตัดเทปเราไม่ตัดไป ไม่หันกรรไกรนะครับ เข้ากับเนื้อผ้าแบบนี้ เราจะยกกรรไกรขึ้นเล็กน้อยเพื่อป้องกันการตัดถูกเส้นด้ายแล้วก็ชิ้นงานนะครับ ตัดแบบนี้ แล้วเราก็เอาชิ้นงาน ที่เราตัด เข้าไปกระแทกกับล้ออีกครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันการยกของเทป แบบนี้ครับ